พี่มันเป็นคนจน มีดโกนก็บ่มีกันหนวด มีแต่แหนบถอนเอาพวดพวดบ่ว่าขนบ่ว่าหนวดป่านแมวทะโม หนวดพี่มีตั้งนมนานจงไว้เต็มซานยานปากเปียกฝน ยามใดหนวดหนาคักคักกินน้ำสมักพี่ก็ยอมสู้ทน แถหนวดออกจากบ้านพักจะไปขอความรักจากสาวหน้ามน ถึงหนวดพี่ยาวเป็นว่าน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะกังวล ขอคนข้างหนวดยาวเสียก่อน ขอคนข้างหนวดยาวเสียก่อนลนไฟแช็กอ่อนๆไม่ต้องซื้อมีดโกน ตัวพี่เปรียบควายตู้ขี้ตานอนตารางใช้ค่าเกือกขี้ต้มมองมน แต่ควายตู้มันซื่อสัตย์เรือล้นนอนตากฝนจนสั่นก็ไม่คิดหวั่นเกรง ถ้าดังพี่บ่เป็นฤทธิ์สีดวง พี่จะพาพุ่มพวงร้องกล่อมเป็นเพลง ไม่มีเห็ดปลวกเห็ดโคลน พี่จะพาหน้ามนต้มปลาคอปลาเค็ง ถึงยามหน้าเก็บเกี่ยวร่วง พี่จะควงพอเสียวมาเกี่ยวแทนน้องเอง รักของพี่ไม่มีหลอนหลอก รักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
มีร้อนหรอก
ไม่ใช่คนปีวอก พี่เกิดปีมะเสง
พี่ก็เต มาเสง
พี่มันเป็นคนจน มีดโกนก็บ่มีกันหนวด มีแต่แหนบถอนเอาพวดพวดบ่ว่าขนบ่ว่าหนวดป่านแมวขโมง เออตีละมาลีตีงับ <laughs>
โอ้ฮักกันแท้เว้ย
สัจจะมีดโกน
หัวใจเป็นคน
อ่าอันนี้แปลงออกมาจากเพลงเลยพอ
อ๋อจะจะช่างงานดิ
อ๋อออกมาจากสัจจะชาวนาต้นฉบับ
ยงยุทธเที่ยวชาญชัย
โดยการแปลงของอาจารย์ซุปเปอร์ยาว
ยงยุทธเนี่ยแกเป็นไอ้ตัว
เป็นไอ้
ไอ้พ่อเงา
ไอ้ไอ้พอซุปเปอร์ยาวเนี่ยโอ้
อืม
ต้นฉบับเพิ่นลองวางเลยพอ
พี่มันเป็นคนจนรถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกวียนเทียมควายแค่ดีจะเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือโทษ
เออ
รักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่ก็ยอมสู้ทน
เออ
ถึงเขานะไปละ
ก็เลยว่าเป็นพี่มันเป็นคนจน
เออ
มีโกนก็บ่มีกันหนวด
เออตัว
มีแต่แหนบถอนเอาพวดพวด
เออ
บ่ว่าคนบ่ว่าหนวดปานแมวทะโม แปลงเพลงเพิ่นไปทั่วไปที่ปั๊บพี่น้องเอาเอาข้อมูลข้อมูล
เออ เพิ่น เพิ่นไปเลยยาเขาแล้วล่ะ
โอ
ยงยุทธ
้ โอ้เพิ่นไปอ่า
เขาว่าเขาว่าเป็น
เพิ่นไปเข้าเฝ้าพระ
เกจิอาจารย์ผู้เพลงลูกทุ่งคนแรก
โอ้ปัจจุบันคือไปเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้ว
เขาไปเห็นแล้วเพิ่นไป้
โอ
ได้ยินได้ได้ยินข่าวว่าฮักกันกับยงยงยุทธคักๆเลยครับ
ซุกเข้ามา
อีพ่อสุวรรณ
แม่นเพิ่นไปเพิ่นไปแล้วคือบ่ไปนำ
โอ้
<laughs> แล้วว่าอีกอีกสามสิบปียังมาด้วยพะนะ
โอ้เราสั่งความไว้เออก็เลยทำตาม
เออสั่งไว้ ตามตามเพิ่นละ
โอ้
ไปแปดสิบแล้ว ร้อยสามสิบไปพอดี
เอาสวัสดีพี่น้อง
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อเงาบอกกับลูกกับหลานไปเสร็จแล้วเนาะครับ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์เจดีพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์นาหุทงคำให้พ่อพี่น้องมือนี้ในรายการ
มุมเมามวน
มุม ทางช่องซุปเปอร์เน่าบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็อย่าลืมเยี่ยมชมโฆษณาให้นะครับขอบคุณครับ
เออ บอกโทษเรื่องงานเพิ่งจ้างงานบ่เป็นจ้างเรื่องโทษก็มีนะ
ครับผมพี่น้อง ยังตะเวนรับ งานทำการแสดงคือเก่าทีมงานพอซุปเปอร์เน่าซีเสืออีสานศิลปินตลกมรดกอีสานพี่น้องยังรับงานแสดงคือเก่าบ่ว่าสิเป็นหมอลองหมอลำตลกโปกห้าหรือว่าสิเป็นอ่ารูปแบบรถแห่วาไรตี้
เออ
หรือว่าลำวงชาวบ้าน
มีหมด
โทรมาหาอีพอซุปเปอร์เน่าได้เลยพี่น้องครบทีมนะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
อืม
แปด ห้า หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า แปด สอง ห้า เก้าครับผมพี่น้องโทรมาเดี๋ยวนี้ติดเดี๋ยวนี้
เอออยาก เออ
จ้างมือนี้ไปมือนี้
<laughs>
นะครับจ้างปุ๊บไปปั๊บเพราะว่า
เพราะ เพียบพร้อมหมดเพียบพร้อมหมด
ทีมงานเขาทีมงานเขาฟอร์มทีมไปตลอดเลย
อืมเครื่องเสียงพร้อมหมดซะเนาะ
พร้อมเมื่อตลอดทีมงานฟอร์มทีมไปตลอด
นักดนตรีดนตรีก็มีหมด
มีเบิดครับผมอ่ามีฮอนักดนตรีที่พอ
เอาตอกตอก
ฮะ
ตอก
แสดงว่าต้องมีคอนตีตะปูไปนำสิ
บอก เออนะนะนะบักตอกอ่ะ
ฟอร์มทีมไปตลอดพี่น้องเตรียมพร้อมในการรับงานการแสดงพี่น้องโทรมาเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยพี่น้องบ่อยากจักเม็ดครับผมส่วนราคาค่าจ้างให้พี่น้องกำหนดมาเลยให้พี่น้องกำหนดมาอยากได้รูปแบบไหนเอาแบบเวทีเครื่องเสียงไปพร้อมแบบอลังการหรือว่าสิหาเวทีเครื่องเสียงไว้ถ่าพอซุปเปอร์เน่าก็ได้
<coughs> ครับ อ๋อ ก็ได้เพราะ
ได้เบิด
คันไปจากเชียงรายแล้วเชียงใหม่ก็ต้องหาเชียงไปถ่า
แม่นครับมันไกลเฮาบ่สามารถที่จะเอาไปได้เพราะว่า
มันไกล รถว่าสามารถที่ปีนเขาได้
เอาไปได้อยู่แต่ว่า <coughs> มันสิหนักค่าจ้างทางเจ้าภาพ
เออหมดแล้ว
ว้ายสัวสิเอารถเวทีขนไปแต่พี่เนาะ
โอ้ย ขบวนสามแสนไปไม่ได้แล้วคนที่บ้านนะเออ
พุ่นแล้วก็พุ่นแล้วแต่สามแสนจักสิเหลือบ่เหลือ
นั่นแหละบ่เหลือ
อาเทียเจ้าภาพเพิ่นวางสิเด้อเวทีก็มีแล้วมีเตียงสองโตเนี่ยส่วนอาจารย์นี่ได้
ก็ได้ก็ได้
ได้
ได้คือ
ได้ได้
คือเก่า
กันเด้อเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเตียงแบบนี้ก็ได้คือเก่าบ่ได้ยากน้ำห่านบ่ได้ยากน้ำเวทีหมอลำซุ่มเนี่ย
อืม
ยากน้ำแต่ผู้สิจ้าง
อย่าอย่าซุ่มผักซุ่มแม่ไร
<laughs> ย่านกันแต่ผู้สิจ้าง ย่านแต่บ่มีผู้จ้าง หมอลำหมอลำม่วนนี่ไปเบิด
ขนาด หมอลำมีคณะนึงนี่
ฮะ
บักข้างใจได้กี่เนาะ
ครับ
หมอลำเฒ่า
สำนักงานหมอลำบ้านพักทำใจ
หมอลำเฒ่า
อ่า
คณะนี้ไม่เคยมีงานของเขาจักแต่ว่าเฝ้าห่านเฝ้าไปเฝ้ามันพักมันพักใจซุ้มมือซุ้มมือ
โอ้ไปเฝ้าซุมื้อเฝ้าเอางาน
เฝ้างานนอน
สมัยตะกี้ไปเฝ้าเอางานพี่น้องหัวหน้าคณะหมอลำ
ยอมภาพก็หลายแท้ๆกี่
อืมครับผมเจ้าภาพก็สิมาโฮมเงินอยู่หม้องหัน
นอน นอนในหลักเลี้ยอย่างนั้นนอนเต็มนี่หัน
อืมครับ เอาเว้าสู่ฟังได้พอ
มาจะฟัง มันก็เอาคณะนั้นเด้ออาจารย์คณะนี้พอสมยังหลังจากหลังเขาถามกันหมดนะ
ครับ
เอาคณะฉันไปยังเนาะค่ะเนี่ยคณะเนี่ยขันฉันเนี่ยนะคะนี่เนี่ยบ่เคยเปลี่ยนตัวแสดงจ้าเสียพระเอกในพวกเก่าแหละครับเพราะหมอลำมันดังมาสามสิบปีแล้วครับเนี่ยครับบ่เคยเปลี่ยนตัวแส้ดง
เออ โอ เพิ่นพรีเซนต์น่ะ
นะครับ
เอออ่างงาน
ว่างงาน จะพากับเบื้องหน้ามา เออเออไอ้สิ่งก็ดีหรอกเนาะที่ว่าข่อยบ่จ้างพวกเจ้าแบบลำนี่ก็ได้เพราะว่าเจ้าบ่เปลี่ยนตัวแสดงนี่ล่ะ ให้เปลี่ยนแน่พระเอกนางเอก
คือหมอหมอลำก็ย่านย่านเจ้าภาพบ่จ้าง
เออ
คัน
ขันมาเปลี่ยนตัวแสดง
ย่านผลงานการแสดงบ่คือเก่า
เออบอกเอา
เออคันว่าเปลี่ยนตัวแสดง
อันนี้เพราะ
ก็เลยอ่าหมายว่าคือหมอลำนี่คณะนี่อยู่นำกันบ่แม่นหมอลำถอด
บอลถอด
เออ
ดังมาสามสิบปีแล้ว
อ้างวางสั่นมันเถอะ
เออดังสามสิบแล้ว
เจ้าภาพมันตอบขึ้นมาบัดน่ะ
มันต้องบอกเลยว่าโอ้ยอันที่คอยว่าจ้างพวกเจ้าไปใส่มาใส่เก่าย้อนว่าว่าเปลี่ยนตัวแสดงเนี่ยล่ะ ให้เปลี่ยนแน่พระเอกนางเอกเปลี่ยนแน่
โอ้ยเลยบ่ได้งานซ้ำ
เอาสั่นนะ บ่บ่ไปบ่ไปแม่มาละ กลับบ้าน
<laughs>
บริหารจักเทียขนาดเนี่ย
บ่ได้งานจังเดียว
เออ
เออ งานบ่เปลี่ยนตัวแสดง
หมอลำถอดได้บัด
ครับ
บัดพังใจมีอะไรแนวได้กี่
อ่ามีหลายแนว
ถอดเก็บคณะมาร่วมกัน
เก็ดคณะมาโฮมกัน
เอาเอาพระเอกนางเอก
ป๊าด
ล่ำเลี้ยงเดียวกัน
ครับ
ล่ำเลี้ยงเนี่ยเต้ยก็เต้ยไปคนละก่อน
อ่า
แต่ว่าคณะนี้ได้ก่อนเดียวกัน
คณะเนี่ย
อืม
ได้ก่อนเดียว
ได้ก่อนเดียว
เออ
ได้แต่เพียงเดียว
อ่า
กุหลาบแดงเพียง ท้องกันแหละ เก็บคนในพระเอกอะ
อ่า
น้ำก้อนกุหลาบน้อยคนกุหลาบก้อนเนี่ย เขาก็รับว่าเขาว่าเขากุหลาบแดงนี่เสีย
เออ
ดีใจว่าสันหาว่าจะเอาเสียได้เราเดี๋ยวเรา
เออ เออ
บับับักซี่หกเลย
อ่า
กุหลาบแดง โอ้ แง่มึงเอ้ย เมื่อเรากูบาด มัดก่อนล่ำกุหลาบบาด มันลองก่อนของเมียมันยังมีคนเท่านั้น กุหลาบแดงกำลังอาผ่านโอ้ย แม่มึงเอ้ยเมื่อเรากู
ผู้มีก่อนสิล่ำ
บ่ ตะกี้ก่อนล่ำมาหลายขึ้นสูงมือนี่เด้
เออ
เออกุหลาบแดงมันดังเด้อมัน
ดังแฮง
อ่ามันเอ้ยหอดเท่าแล้วมันเอาเราจบแล้วเพิ่นบ่มีก่อนล่ำเสร็จแล้วหมดเลย
อ่าฮอดคิวเจ้าของบัดนี้
กุหลาบแดงเออ เยี่ยม เยี่ยมเสียไหมทำตาค่อยแหบ เออเออเออ เออ ปะปะได้อยู่ไปไป เป็นไง
เออไปเลยดิ
เออเออโอ้โอ้ สารพัดจำนะครับมาไปเอาหามลงหามลงทำเท้าลมทำเท้าลมลงหามลงหันเลย
เออธรรมศาสตร์เพิ่นบ่มีก่อนสิล่ำ
โมมีคนเสียแล้ว
สสสมัยก่อนยายปั่นเฮ็ดจังซี่เด้ยายปั่นตั้งแต่เราเคยไปน้ำเฮาเนาะตะกี้
ครับ
ยายปั่นปั่นที่ป่ะ เราสิย่างไปหลังเวทีเด้เราย่างไป
อ่า
เย้าลูกกันคนหลังยังค่อยแม่สิร้องเด้อ
เออบอกไว้ก่อนน่ะ
บอกไปก่อนน่ะ
อ่าถ้าสันบ่ได้ร้องแท้
บ่ได้ร้องแท้ไอ้เหี้ยว่าพาร้องไปก่อนเลย
นี่คือ
เทคนิคของแต่ละคนบ่คือกัน
คนสมัยนั้นหมอลำ ตัว บ้านนี้ซุ่ม ซุ่มผู้ฟังเขาเขาจักเด้
ครับ
โอ้ยได้ตัวน้อยเนาะ
<laughs> คนบ่ฮู้จักอยู่
เออ เลยตัวล่างเนาะเราบ่มีเพลงร้องเอเลยนะ ว่าบ่ว่าบ่นะ อันนี้เรื่องจริงเนี่ยมันเลยไม่เป็น
เออ
มันเป็นเลยไม่เป็นตลกน้ำกันตัวซูมือนี่
เอาคลิปนี้ล่าพี่ล่าน้องซ้ำนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะคอยเว้านิทานสู่พี่น้องฟัง
วัน ว่า ว่าคงก็
มาคุ้มเก่าแล้วเนาะ
วันคืนบ่รอถ่าปีเดือนบ่รออยู่อายุเข้ากับบ่ยืนหอนลอยถอยลงมาเรียกว่าแกมัดตัวแล่ลำนาจาต้านอยู่สยามที่พากันตั้งนาไปสู่สงสวรรค์บำเพ็ญท่านศีลครูสวรรค์แรงเศร้าตื่นนุ่งเศร้าตักบาตรจางหันตอนกลางวันแตงเพียงค่อยคำบุญศีลสนองอยู่กุศลสู้อยู่ทรงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์ซะแล้วแม่เอ้ยเอโออา
เอกลักษณ์เข้าไหม เอโออา เจริญสุขสวัสดีครับ
ครับ